มาแกะกล่องสุ่มคอใหม่น้องโดรากัน ก็มีชื่อว่า DORA Loves Mickey
แล้ว packaging คือสวยมากเหมือนหลุดไปอยู่ในดิสนีย์แลนด์เลย ก็จะมีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ชอบมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์มากอ่ะเขาอยู่เป็นคู่กัน นี่ น้องพีทเป็นหมาตัวร้ายที่อยู่มานานมากเป็นคู่ปรับกับมิกกี้เมาส์ด้วย การ์ดก็จะเป็นแบบนี้ อุ๊ย ชิปกับเดลเป็นพี่น้องกัน และนี่ก็คือน้องชิป และนี่ก็คือน้องเดล จมูกเขาเนี่ยจะสีไม่เหมือนกันนะ ก็เป็นสองพี่น้องกระรอกชิปมังค่ะ นี่การ์ด อุ๊ย มีฐานมา สาม อัน แสดงว่า แก๊งนี้ แก๊งหลานสุดที่รักของโดนัลด์ดักค่ะ ฮิวอี้ ดิวอี้ ลูอี้ค่ะ คือน่ารักมากๆ ตะมูตะมีสุดๆ การ์ดเนี่ยเดินต่อกันเป็นรถไฟเลย นี่ คุณปู่โดนัลด์ดักมาแล้วค่ะ ผมเนี่ยสวยมากมันจะมีแบบประกายประกายด้วย การ์ดก็เป็นแบบนี้ หลานตัวจิ๋วไปเลยค่ะ นี่ มิกกี้เมาส์เสื้อสีแดง เอี้ยมสีดำแล้วก็มีถุงมือเนี่ยแปะอยู่ตรงนี้ด้วย พกดอกไม้มาด้วยนะ จะมอบให้มินนี่หรือเปล่าเนี่ย แต่ที่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือเครื่องหัวอันนี้เลยค่ะ เหมือนในดิสนีย์แลนด์เลย การ์ดก็เป็นแบบนี้ นี่ สวยมาก เดซี่เนี่ยเขาเป็นแฟนโดนัลด์ดักนะ แล้วผมเนี่ยคือสวยมาก ชุดก็สวยนะ ชุดสีม่วงถือกระเป๋าด้วย นี่การ์ดค่ะ ได้คู่แล้วนะเนี่ย อุ๊ยพลูโต เป็นหมาของเจ้ามิกกี้เขาค่ะ หมวกเนี่ยสวยมากแล้วก็มีหูยาวขึ้นมาแบบนี้ แล้วชุดเนี่ยใส่แบบลูกเสือพร้อมออกผจญภัยและแก๊งหมาคือมาไม่หยุดเลยค่ะ นี่กรูฟี่เขาเป็นเพื่อนรักมิกกี้ ก็จะมีหมวกจิ๋วๆแบบนี้แปะอยู่นะ ด้านหลังมีสกรีนชื่อกูฟี่ไว้ด้วย นี่การ์ด นี่มินนี่แบบตัวธรรมดาค่ะ ก็มาพร้อมกับท่าประจำที่ยกกระโปรงแบบนี้เลยค่ะ คุณน่ารักมากอะทุกคน แล้วเครื่องหัวเนี่ยก็เหมือนกับน้องมิกกี้เลยนะ ที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ